นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้ย นี่ค่ะ สวยงามเลย จะมาปุ๊บก็เจอปั๊บเลย เจอแล้วค่ะหนังไก่ ต้องกินให้ทันหนอนนะคะ หนังไก่เนี่ย ถ้าไว้ข้ามคืนแล้วโอ้โหไม่ทันหนอนนะหนอนเอาหมดเลย ไปถึงต้องรีบต้มรีบกินเลย นี่ค่ะ ได้ขูดแล้วนะคะ เห็ดหนังไก่ ถ้าไม่ขูดเดี๋ยวมันไปเลอะอันอื่นเขา ดอกแรกแหกหมานค่ะ แต่เห็ดหนังแกะตรงนู้นที่เป็นกลุ่มใหญ่ๆเป็นทางยังไม่ขึ้นเลยนะคะ โอ้ได้เรื่อยๆค่ะหนังไก่ ผลยังไม่ค่อยมียังอ่อนอยู่ค่ะ โอ้ยขาเริ่มเทิมเลย หนอนคาดว่ายังไม่ขึ้นด้วย โอ้โห ต้มยำวันนี้ ยังไงก็ได้กินแน่นอนวันนี้ ขาเริ่มเทิม ดูสิคะเพื่อนๆ เอ้า นี่ค่ะ โอ้โห ได้กินค่ะวันนี้ได้กินแน่นอนเลย จะตกกล้องซะอยู่เรื่อยเลย นี่ค่ะ โอ้โห ได้กินอยู่ ชมป่าค่ะ เก็บเห็ดหนังไก่ เดินขึ้นมาทางลัด เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันชันนะคะ อันนี้เห็ดเก่าแล้วมั้งเนี่ยถ้าทางจะเห็ดเก่า ไปกันต่อเลยเรา เราจะเดินขึ้นจุดนี้นะคะ ก็เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะ เจอกลุ่มหนึ่งค่ะ ก็ดอกก็เอาได้ละ ดอกเอาได้แล้วค่ะ ดอกเล็กเกินเราก็เก็บไว้ มันยังสดชื่นอยู่ค่ะ ยังไว้ได้อยู่ อันนี้เรามาเจอกลุ่มเล็กนะคะไอ้กลุ่มใหญ่แต่ดอกเล็กค่ะ เราก็เก็บเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเรามีออเดอร์เราก็มาเก็บนะคะ แต่ตอนนี้มันเล็กมาก อันไหนใหญ่ก็เก็บได้ นี่ค่ะ อันนี้สงสัยจะมีอะไรมาโดนเขา ก็เก็บไปได้ค่ะ อันนี้ก็ไว้ เพราะว่ามันเล็กๆเล็กๆอยู่เลย เราต้องขึ้นข้างบนแล้วค่ะ มีดอกใหญ่อยู่ค่ะ สวย ขายาวดีจัง อันนี้ใช้ได้เลย ดอกงามงามอันนี้ โอ้โห ดอกงามเบอร์ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ดอกกำลังสวยอันนี้ ดอกเขาเล็ก แปลกนะเห็ดเขาก็ชอบขึ้นข้างทางเนาะ นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะเนี่ย ไม่รู้ว่าอะไรมาโดนเขา สงสัยน้องแกะนั่นแหละ มาโดนเนี่ย โอ้โห แต่เห็ดช่วงนี้ดอกกำลังสวยค่ะ โอ้โห สามพี่น้องค่ะ เห็ดเขายังไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้ ปกติตรงนี้นะคะ โอ้โห จะเยอะมากเลย ตอนนี้เรามาเร็วเกินค่ะ เรามาเร็วเกินตรงนี้ปกติจะเต็มไปหมดเลย นี่เราเอาไว้เขาก่อน ยังเล็กๆอยู่เลย ปกติตรงนี้จะแบบเป็นเนินเลย มาแล้วตกใจเลยเยอะมากแต่วันนี้ เขายังไม่เกิดนะคะ เราก็ไปตรงอื่นก่อนตรงที่มันเกิดนะคะ แต่ปีนี้ป้าไม่รู้แบบว่ามันเป็นอะไรเห็ด ทำไมมันถูกเนี่ยต้นปีเลย แล้วก็ไปลุ้นไปกันเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆ ไปเรื่อยๆเลย โอเค ขึ้นกลางทางเลยค่ะเพื่อนๆนี่ เห็ดมันต้องอย่างนี้มันต้องแบบ ชุ่มชื่นหน่อย ไม่ใช่เก็บแล้วแห้งเลยโอ้โห แห้งมากก็ไม่ไหวนะคะ เจอแล้วเจอแล้ว ใกล้ไปไหมคะ ใกล้กว่านี้อีกสักนิดหนึ่ง ป้าจะตัดขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอายังไงให้ฟินๆเลย เอายังไงให้ฟินๆดี โอ้โห เจอจุดฟินแล้วค่ะ โอ้โห ชอบอ่ะ ชอบอย่างนี้เลย โอ้โห อยากให้ดูคลิปนี้กันนะคะเพื่อนๆจ๋า ช่วยๆกันหน่อยค่ะ โอ้โหจะบอกว่ามันสวยค่ะ ก็แล้วแต่อยากดูก็ดูนะคะ ไม่อยากดูก็ช่วยดูหน่อย <laughs> พูดยังไงเนาะ ให้ป้าก้อยนี่ โอ้เต็มต้าเลยอาตาคราวเนี้ยเต็มต้าเลย อันนี้มันคงจะขึ้นก่อนละค่ะ โอ้โห โอ้สวย เดี๋ยวจะถ่ายในตะกร้าให้ดูนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหน เสียงนกมันก็เสียงเหมือนหมาเห่าเลยนะ ป้าก็ว่าใครเอาหมามาเดินเนาะ นะ เสียงนกก็เสียงเหมือนหมาเลย โอ้ยฟินมากเลยอันเนี้ย กลุ่มนี้นะ เก็บแบบ นี่แหละ ชอบอ่ะ ตัวเองชอบก็อยากให้ เพื่อนๆได้ชอบกันด้วยกัน แล้วมันเด็ดเด็ดกึบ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 เลยอ่ะ แต่อันนี้อยากจะให้ดูใกล้ๆเพราะมันใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ใหญ่จริงๆนะ ฟินมากเลยค่ะ อันนี้ดอกนี้นะคะ เห็นนะคะ อยากจะเอาอีกสองดอกค่ะ นี่ค่ะ ไม่ต้องตัดขาเลย สวยงามเลิศเลยค่ะ เลิศเลย perfect เลย เลิศเลย perfect ตัดนิดหน่อย โอ้โห สวยค่ะ สมบูรณ์เลยค่ะอวสานเลยอันนี้ ยังไงป้าก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจค่ะ กลุ่มเมื่อกี้นี้นะคะ เพื่อนๆดู ความสวยของเขา ป้าต้องเอาถุงอันนี้มาใส่เพราะว่า เวลา หกตะกร้าหกจะได้เวลาเต็มมันจะได้ผูกเลย เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้ยคราวนี้เต็มป่ากว่าเดิมอีกค่ะ เต็มป่าค่ะเพื่อนๆจ๋า เดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ด้วย โอ้ยนี่ก็จุกหนึ่งค่ะ โอ้ยข้างบนนู้นอีก โอ้ย โอ้ย my god เก็บประกันบัตรไหวไหมเนี่ย ดูเพื่อนๆจ๋าดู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  โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มกันไปหมดเลย เดี๋ยวเก็บไปเลยนะคะเนี่ย จะเก็บตรงไหนก่อนดีคะเนี่ย โอ้ my god เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็ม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 ค่ะ มาช่วยกันเก็บหน่อยสิคะ เพื่อนจ๋า โอ้โห เก็บไหวไหมเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ โอ้โห เยอะจริงๆค่ะเพื่อนๆจ๋า อันที่เปื่อยแล้วก็มีเหมือนกันนะเนี่ยฉ่ำน้ำ แม้ฝนตกใส่แป๊บเดียวเองฉ่ำน้ำละ แต่ยังดีค่ะยังได้อยู่ โอ้โห ข้างหน้าก็อีกเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเก็บกันให้เนียนไปเลยนะคะ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะโตหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ตื่นเต้นมากเลยนะเนี่ย หายเหนื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมุมนี้สิคะนี่ ทำยังไงเราจะไม่เจอแสงเนาะ โอ้ย โอ้ย ดอกใหญ่มาก เก็บไม่รู้จะลงตรงไหนก่อนเลย ตรงนู้นก็อีกโม่งใหญ่เลย อีโม่งใหญ่เลย โอ้ แต่ถ้าเราจะมาช้ากว่าอาทิตย์หนึ่งมันก็จะไปแล้วนะเนี่ย มันต้องเอาก่อน โอ้โห โอ้โห เอากันให้หมดให้สิ้นเลยนะเนี่ย ป้าเก็บเกลี้ยงเลยนะเนี่ย เดินเหนื่อย หาเหนื่อยแล้วไง เจอแล้วก็เก็บไปเกลี้ยงเลย โอ้โห ฟินสุดๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อน แสงเสริงจะเข้ายังไงก็ ดูกันนะคะ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้แสงมันเป็นยังไงมายังไงแล้วเนี่ย มันโดนแสงพอดีเลย โดนแสงพอดีเลย โอ้โห โอ้โห ใหญ่จริงๆเนี่ย ดูเพื่อนๆ สวยงาม ไม่รู้แบตเหลือเท่าไหร่ละ เหลืออีกโม่งใหญ่เลยอ่ะ จะได้เก็บกันหน่อย ไม่ได้เช็คแบตเลย แบตเหลือเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้วว่า อุ้ย เห็ดก็สวย แบตก็จะหมด รีบเก็บใหญ่เลย โอ้โห เจออย่างนี้เนี่ย โม่งใหญ่ๆ เลยอะ นี่ไง เดี๋ยวแสงเจอ บังแสงหน่อย โอ้ เข้าป้าก็เจ็บแล้วล่ะ